อบอกเลยว่าครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่ได้เห็น น่ารักมาก พร้อมกับน้องแมว โอ้โห โคตรคิ้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มีโอกาสได้เข้ามาใน ไอ ดี นี้นะ โอเค ไป ไอ ดี นี้นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะสานต่อก็สามารถติดต่อทักได้นะคะ อยู่ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ ใต้คอมเมนต์เนาะ ราคาของ ไอ ดี นี้นะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ หรือว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ ราคางบ ไอ ดี นี้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูของข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวละครตามนี้เลย เป็นน้องหกปีก ห้ารุ้ง โอ้โห ขุมสิบกันประมาณหกตัว เรียบร้อย เจ็ดตัวที่ขุมสิบ นะ สกินน่าจะ น่าจะครบหมดแน่ๆอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ดูข้างในเราค่อยมาดูกันนะ ให้ดูตัวละครข้างๆ ปกติกันไปก่อน เซียวเซียวห้าแดงแล้วเรียบร้อย อืม โอ้โห จุกจุก ออสการ์สามเหลือง อ่ะ เดี๋ยวไปดูในตู้กันต่อด้วยว่าอะไรยังไงบ้าง เผื่อใครแบบรับไปสานต่อแล้วแบบจะมีตั๋วเปิดตู้หน้าไหมใดๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ ไอ ดี นี้ยังเล่นอยู่นะคะ เท่าที่ดูเหมือนยังเล่นเล่นกิจกรรมอยู่นะ โอเค กระดูกด้านใน อื้อหือ สวยๆเลย เอ่อ ไอเทมพิเศษมีด้วยนะคะ อัพขึ้นกระดูกดาวแดงได้ สายซับนะ สายควบ ควบสอง เออ น้องมังกร โอเค ลืมไปดูตรงกลางนะ สามชิ้น โอ้โห แดง แดงสุดยอด ครบเลยอะ ล้นล้น ไอดีสวยมาก เออ คิดว่าครบทุกอย่างนะ กระดูกเฉพาะ เดี๋ยวนะ ฟิวชั่นค่ะ อก แขนฟิล ขาฟิล แน่นอนดูแล้วล่ะ น่าจะครบหมดเลยอะ อันนี้เป็นหัวกับแขนฟิลด้วย ปีปีสามชิ้น หัวแขนฟิล ขา พี่โพก็อก แขนแล้วก็แขนฟิลด้วย แล้วก็ขาหกดาว น้องมังกรขาว แขนฟิล ขาฟิลค่ะ
九保有。
หลงหลงมีกระดูกสองปีด้วยนะ หลงหลงมีกระดูกสองปี ถ้าใครสนใจสำหรับตัวที่จะฟิวชั่นในกิจกรรมครั้งนี้ ถ้าใครไหวนะ ในงบประมาณที่คำนวณไปให้ ก็มาสอยได้เลย ได้ออฟทั้งหมดตรงนี้ของด้านข้างนะคะ ถ้าทำการฟิวชั่นนะ เออ หมดแล้วเนาะ ประมาณนี้ กระดูกตัวอื่นก็น่าจะครบแหละนะ สามชิ้น สามชิ้นฟิล แขนฟิล ขา เออ พี่ห้าว พี่ห้าวสองชิ้นนะ เหมือนจะ เหมือนจะยังไม่มีฟิวชั่นมาอยู่แล้ว เออ เดี๋ยวอาวุธลับเดี๋ยวเราไปดูกัน มาดามก็มีจ้า
一切
น่าจะครบเลยอ่ะ ครบแบบครบจริงๆ
重要的从来。
เสี่ยวอู่ จริงๆเนี่ยหลินลืมเหมือนกันนะว่าเสี่ยวอู่กระดูกชิ้นที่สามมันกิจกรรมไหนอะแต่ไอดีนี้ก็ไม่มีนะคะ ชิ้นที่สาม ใครอวยเสี่ยวอู่อาจจะ <gasps> ช้ำใจเล็กน้อย อ่า น้องตัวนี้หกชิ้นจ้า เสี่ยวอู่อาวุธลับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูอาวุธลับกัน ปอไซซีมีสามชิ้นค่ะ พี่เฉินก็น่าจะมีสามชิ้นแน่นอนอะแบบนี้ ออสการ์มีแขน พี วี พี
要不要听听我？
หัวอู่น่าจะมี น่าจะมีด้วยเหมือนกันไหม อ๋อ ฟิว ฟิว ฟิวชั่นเหมือนจะไม่มีปะ เหมือนขาฟิวชั่นจะไม่มี เสี่ยวไป อ่า ฟิวชั่นด้วย
我将成为
ออสการ์น่าจะยังเปิดไม่ถึงแน่เลย กระดูกยังไม่มี ในตู้น่ายังเปิดไม่ถึง โอเค ใส่นกสวย จู่ชิงสวยมาก
千华喜，我的出现。
พี่เสือ ฟิลด้วย แขน แขนก็น่าจะฟิลนะ เหมือน เหมือนแขน แขนน่าจะฟิลเหมือนกัน เออ น้องผีเสื้อ เอ๊ะจำไม่ได้มีกี่ชิ้นอะแต่แต่ขั้นต่ำมีสองชิ้นนะถูกแล้ว แต่ว่าจำไม่ได้ว่าจริงๆน้องมีสามหรือเปล่า
王座之
นี่พี่เฉินสามชิ้นจ้ะ
漫天，漫天。
ตัวนี้ก็น่าจะมีแหละ แต่น่าจะไม่ได้ใส่ นี่นี่มีแขนอยู่ พี่โสก็มีครบอยู่แล้ว น่าจะน่าจะกระดูกครบแน่นอน ไอดีนี้ ดูจากของละ
正在奔向你的
เออ โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปดู
我乃武魂殿
ขุมอะไรต่างๆก็เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเรื่องของตัวละคร เดี๋ยวไปดูตรงสายใยวงแหวนเนาะ อ่ะ กระดูกก่อน กระดูกก่อนเผื่ออยากเห็น อู้ ของค้อนคือขึ้นรุ้งไปแล้วอะแม่ ครบเลย สานต่อเล่นต่อได้เลยอะ โอ้โห มันแทบจะไม่ต้องหาอะไรแล้วมั้งเนี่ย ครบเลย อ๋อมีอันนี้ชิ้นใหม่ยัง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 เริ่มหาอยู่ แต่เซตเก่าคือสบายแล้วค่ะ เซตเซตเก่าแบบหมื่นปีสองหมื่นปีคือคือเสร็จแล้วอะ สวยมากจริงๆ อืม คือคือเพลินมาก ไม่รู้จะพูดอะไรเลยมันเพลินมาก มันแบบ ล้นล้นอะโอเค อ่ะ ต่อไปเรื่องการวงแหวน วงแหวนพิเศษ สายค้อน ระดับนี้ก็คงล้านปีแล้วล่ะนะ น้องหมาน้องหมีล้านปี แหวนมดล้านปี แล้วก็สิงโตสี่สี่แสนสี่แสนสี่แสน โอเค ครบ ครบไม่น่าพลาดสี่แสนค่ะสี่แสนตัวนี้แปดแสน ต้นไม้ ต้นไม้มังกรปะอันนี้น่าจะเพิ่งผ่านไปเอออันนี้แปดแสนไม่ถึงล้าน อันนี้แปดแสน อืม สวยจัด เดี๋ยวตอนกิจสามปีมังกรทำต่อได้ค่ะ อันนี้สี่แสนสี่แสนสี่แสนแปดแสนแสนสวยครบ ครบเลย ครบแบบครบจริงๆร้อยยี่สิบ อืมพี่ห้าม ไม่แน่ใจว่ะ โอ้โหแต่ เขาตั้งหลินรู้สึกว่าเป็นเป็นคนที่เล่น เล่นครบทุกอย่างอัพครบทุกอย่างเลยอะ เจ้าของไอดีเล่นเป็นแน่นอนเสียดายจังเลยอะ เสียดายจังเลยอะถ้าคนสานต่ออยากให้เป็นคนที่แบบ รู้รู้รู้เกมในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะอืมไอดีสวยมาก เดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงกันซะหน่อยละกันว่าสัตว์เลี้ยงมีตัวไหนบ้างเนาะ อ่ะ น่าจะครบหมดมีน้องนกตัวนี้ไม่ได้น้องกวางไม่มี น้องคนนี้ อ๋อน้องคนนี้ในรอบนี้แหละน้องคนนี้รอบนี้ กิจรอบนี้อ้าวน้องมังกรน้องมังกรก็รอบนี้เหมือนกันกิจตุจีนนะ ถ้าพลาดน่าจะพลาดสองตัวพอน้องกวางกับน้องตัวนี้ผ่านไปแล้ว อืม ที่เหลือมีครบค่ะ โอเค แล้วก็ โอเคอุปกรณ์วิญญาณนะคะมีประมาณนี้ สีแดงแล้วเรียบร้อยเหลือสายนกอย่างเดียว ตำแหน่งเทพ หกปีกห้าสิบครบหลงหลงห้าสิบครบพี่โพก็ห้าสิบครบ เอ่อขุมอาวุธลับก็ครบเหมือนกัน เหลือเสี่ยวอู่เสี่ยวอู่ตรงกลางไม่มี อาร์ติแฟกต์อาชูล่าข้างบนตรงนี้ไม่มี อืมต้องเดี๋ยวรอรอ rerun ได้ไม่เป็นไรถ้าต้องไปหาในกิจอื่นได้ได้ได้อยู่ นะ โอเคค่ะ ไอเทมในกระเป๋า อืม เป็นคนเคลียร์ของพอสมควร ไม่ดองของเลย สุดยอด สุดยอดจริงๆ ปกติ ไอดีแบบนี้บางทีเข้ามาคือของน่าจะเยอะ เศษทองมีอยู่เจ็ดสิบเศษค่ะ เผื่อใครอยากรู้พอดีเลย แปะโป้งหนึ่ง โอเค เออ ทักษะ อ่ะ หู สี่ดาว อันนี้สามดาว สาม สาม อันนี้สองสวยมาก อันนี้แหละที่ที่ขึ้นกระดูก เอส พี เป็นดาวแดงได้อะ เออ อันนี้สองดาว สองดาว แล้วก็ตัวนี้ แสดงว่านี้ เอ๊ะ กิจไหนวะ น่าจะกิจครั้งที่แล้ว น่าจะกิจ น่าจะกิจไออาชูรานั่นแหละ ที่ก็เลยได้ ได้ตรงกลางอาชูรามาไม่ครบ อืม โอเค โอเค ทีม ขอยึดเป็น พี วี อี แล้วกันเนาะ หกปีกไหม น่าจะอินหกปีกกันเยอะ หกปีกก็ หลงหลง สปีด ทำไมนำคนแรก ให้ดูแหวนกันละกัน น้องหกปีก แหวนตามนี้เลย โอ้โห ตีครบ สามร้อย โห มันต้อง ระดับนี้มันต้องครบอยู่แล้วอะ มันต้องครบออลลี่อะ สวย สวยมาก จุกๆไปเลยบอกเลยว่า ได้ไปคือคุ้มมากๆในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงอะ คิดซะว่าง่ายๆเลยอะ สกินหกปีก สามหมื่นอะ นะ สกินหกปีก ยืนอยู่ตรงเนี้ย สามหมื่นแปด สามหมื่นแปด คุณได้แล้วอะ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แค่ตัวเดียว โอ้โห สุดยอด โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตู้ออสการ์ล่าสุดกันว่าเขาเหลืออะไรเท่าไหร่บ้างเนาะ อู้ ตัวเหลือเจ็ดใบ แต่ตอนนี้กิจยังพอมีเวลาอยู่ กิจยังพอมีเวลา ถ้า รับไปต่อ น่าจะพอซื้ออะไรต่างๆได้ทัน มีเพชรอยู่ สองพันแปด น่าจะพอซื้ออะไรได้อยู่นะ แต่ แต่น่าจะแบบไม่เติมเหรียญเทพสมุทรเลยอะ ถ้าคนรับไปต่อจริงๆหนิงก็อยากจะแนะนำให้ ให้ซื้อเป็น เอ่อ เหรียญเทพสมุทรนั่นแหละ นะ อย่างน้อยก็ได้เศษทองกับใบม่วงเพิ่มมานิดหน่อย น่าจะคุ้มในตอนนี้อยู่ ยังไงก็ หวังว่า <laughs> หวังว่าคนรับไปสานต่อจะเปิดทันนะ ต่างๆก็ยังเล่นอยู่นะคะ ดูจากกิจแล้วยังเล่นอยู่ อืม โอเค แล้วก็ขุมวิญญาณมี ยี่สิบเอ็ด ใบกับ เจ็ด ใบ อันนี้อาจจะต้องเริ่มเก็บใหม่หน่อย เออ อันนี้ต้องเริ่มเก็บใหม่กันหน่อย อาวุธลับมีอะไรบ้าง ห้าแดง ห้าแดง สี่รุ้ง สาม โอ้โห สวยโคตร สามรุ้ง ทุกแทบทุกชิ้น สุด อีก อีกไพ่เดียวอ่ะ อีกอันเดียวคือขึ้นสี่รุ้งแล้วอ่ะ อาวุธลับสวยมาก ของน้อง ค่ะ ของน้องก็ ก็โอเคเลยอ่ะ ห้าแดงคือแล้วอ่ะ เตรียมตัวขึ้นรุ้งเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้ อันนี้สวยอยากได้ว่ะ อ่ะ ค่ะ ตามนี้ สวยสวยสวยมาก ส่วนแพ็คเติมเงินต่างๆ เขาเติมอะไรไปบ้างแล้ว เออ น่าจะโบนัสเพชร โอ้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถม แถมโบนัสเพชรให้อีกกว่าสามเดือน <laughs> แถมโบนัสต่อให้อีกสามเดือน สุดยอด แล้วก็บัตรโบนัสตรงนี้ซื้อหรือยัง ยังไม่ซื้อ ตัวนี้ยังไม่ซื้อค่ะ เดี๋ยวรอเนี่ย อย่างที่บอก สามร้อยยี่สิบเก้า บาท ไปซื้อเติมเป็นเหรียญเทพสมุทรไว้ก็ได้ อย่างน้อยก็เนี่ย ได้ออสการ์มาสองรอบ เศษทองก็ได้ ตั๋วม่วงก็ได้ เนาะ น่าจะมีแค่นี้สำหรับสำหรับรายวัน เอ้ย รายเดือน ตู้แพ็คของออสการ์เติมหรือยัง ยังไม่เติมเหมือนกัน เนี่ย แพ็คออสการ์ยังไม่เติมเหมือนกัน ตั๋วน่าจะหาทันนะ น่าจะหาทันสำหรับเปิด สามร้อยยี่สิบ เปิดแค่ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็พอได้เลย เพราะว่าเขาได้ตัวออสการ์มาแล้วตัวหนึ่ง อืม แต่ว่าจริงๆอยากให้อัพถึงห้าเหลืองนะ จะได้ได้ เอ่อ สายใหญ่อะ ที่อัพสายใหญ่ เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถทักหาทาง ไลน์ Official ของหลินเอง หรือว่าทักหาเจ้าของ ไอ ดี โดยตรงเลยก็ได้ก็ดีกว่านะ เพื่ออยากถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมของเจ้าของ ไอ ดี เขาก็จะได้ตอบได้เลย หลินจะได้ไม่ต้องถามไปถามมาอะไรอย่างงี้เนาะ ทักหาเจ้าของเองเลย แล้วก็ เอ่อ เรื่องการ เอ่อ ส่งมอบจ่ายเงินอะไรกันอย่างเงี้ย ก็รบกวนดูแลกันเองนะคะ หลินเป็นแค่ตัวกลางที่มาแชร์มาบอกให้ทุกคนฟังเฉยๆเนาะ ใครสนใจสามารถทักคุยกันเองด้วยความสุจริตซื้อขายกันเองได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงคือ ไอ ดี นี้นะคะ เป็น เอ่อ เซิร์ฟพ่อค้าไส้กรอกหนึ่ง เออ พ่อค้าไส้กรอกหนึ่ง ใช่ อยู่กิลด์แฟนทอมเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยในตอนนี้ <laughs> ค่ะ ตอนนี้แหละ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ทักหากันมาแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย โชคดีนะคะ